แรงเวอร์ สามีดาราดังควงสาวอื่นเข้าวัด สุดสงสัยเลิกเมียแล้วหรอ เผือกทอดร้อนๆมาเสิร์ฟตอนบ่ายให้ชาวเน็ตอีกแล้ว เมื่ออยู่ๆเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์เรื่องราวที่มีชาวบ้านหนึ่งตาดีสุดๆ เพราะไปเห็นสามีดาราสาวควงสาวอื่นไปทำบุญที่วัด ซึ่งเจ๊มอยได้โพสต์ข้อความดังนี้ อีชาวบ้านหนึ่งส่งมาถามว่า เห็นสามีดาราคนหนึ่งเขาควงสาวอื่นไปวัด เขาเลิกกับเมียแล้วหรา ยังไม่เลิกนะ ระดับนั้นถ้าเลิกเป็นข่าวไปแล้วถ้าไม่เลิกแล้วไปวัดกับชะนีอื่นทำไม พวกไม่มีศีลธรรมจะไปทำบุญเพื่อ หลังจากเพจดังกล่าวโพสต์ข้อความดังกล่าวไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิ ถ้าจะไม่ให้เกียรติเมียออกหน้าขนาดนั้นไม่น่าเดายาก นั่นสิไปวัดทำไม แค่ศีลข้อ3ข้อ4ยังรักษาไม่ได้ น่าจะเคสนางร้ายล่าสุดไหมอะ อันนี้ปรึกษาเฉยๆนะ ไม่ได้ระบุว่าใคร สงสารผู้หญิงนางดูร้ายๆ แต่สามีก็แบ่งใครไม่ได้นะรอหัวหน้าห้องมาตอบ สามีดาราสาวมันกว้างไป เป็นต้น งานนี้จะใช่คู่รักคู่ไหนต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ใดๆโปรดใช้วิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์แยกแยะนิดหนึ่งเด้อ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ